ก็ขอครับอยู่ผม Winner Crazy นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว นะครับส่วนเวอร์ชัน 0.11.0 0.12.1 นะครับ บิว11ครับก็ตัวหนังสือรู้สึกจะใหญ่ ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะ ก็คนที่เล่นหน้าจอเล็กก็เล่นปกติ บายนะครับก็ ครับ นี่อะไรวะปึ๊บ auto jump เปิดไว้ ว้าว จุ๊บอันนี้พอ นี่ส่วนของ โอ้ยแหลกหน่อย นี่ก็เซิร์ฟเวอร์นะครับก็ ตอนนี้ก็ไม่เล่น ใน map ที่ผมเล่นนะครับผมเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ร้อย ก็ตอนนี้รู้สึกช่องมันเหลือแค่6ช่องนะครับ รู้สึกว่า มันจะใหญ่เป็นเกินใหญ่เกินไอ้ใหญ่ไปหน่อยนะครับ ก็แก้บั๊กอะไร เป็น เวอร์ชันนี้ ของโอ้โห รู้สึกช่องมันใหญ่ๆมันไม่ชินเลย ความหิวรู้สึกจะลดช้าลงกว่าเดิมด้วย ลองดูว่ามันจะหมดเร็ว จากเวล20กว่า วิ่งไม่ได้ เต็ง เดี๋ยวเราจะไปดูของหมวดครีเอทีฟด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อน กิน potato อยู่ไหน รู้สึกมัน อย่างนี้ต้องโหลดบิว10กลับมาเล่นเนี่ย ก็หมวดของไซเวอร์ก็มี อะไรวงจร redstone จะมา ก็ ตรงนี้ไอ้ข้างล่างนี้ครับเป็น ขอบอกก่อน ข้างล่างนี้ก็เป็นต่อไป เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ต่อไปอันไหน จริงมันไม่ได้ต่อมาจริงๆจริงๆไม่ได้ต่อมามันต่อมาทางนี้ ครับ ต่อมาจากโน่นนะครับ นี่ยาวทะลุใต้ดินถึงบ้าน ครับ ก็ใครที่จะขอแมปครับผมก็ไม่แจกนะครับ ก็ไปดูของส่วนเซิร์ฟเวอร์ดีกว่า ไอ้นี่ก็ยังบักเหมือนเดิม รีมัน โอ้โห NPC อ๋อแหลก จริงๆ อันเนี้ย ผมทำเองนะครับ ก็ ไอ NPC เนี่ย คือ นู่นตรงจากตรงนู้นนะ skeleton ตกลงไป ครับตรงนู้นนะครับ ก็มีหมู่บ้าน NPC อยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ รู้สึกอันนี้จะเป็นเครื่องปั๊มชุดเกราะนะครับ นี่ครับ ได้มา หลายอันแล้วนะครับ ก็ไม่เน้นกระดูกเน้นชุดเกราะนะครับ เพราะว่ากระดูกผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ครับ ก็ถือว่าแต่อันนี้รู้สึก iron golem จะเกิดช้าไปสักนิดนึงนะครับ ก็ฟาร์มนี้ก็ไปดูของพี่แท็กเคิลมา ก็ รู้สึกหน้าจอมันจะใหญ่ไป เกินไป อ้อย ใหญ่ หน้าจอใหญ่เกินไปนะครับ ก็เราจะมาดูว่า เสกของได้หรือยัง ออกมาแล้ว ไม่เดี๋ยวนะ เสก iron golem เลยทำครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยว่าเสกของได้เปล่า เฮ้ยเสกของได้หรือยัง ตรงไป ครับพออันนี้ก็ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็ส่งไปถึงนู่นเองนะครับ ก็ เรามาดูการเสกของนะครับ ก็ ทำของอย่างเกรียนนะครับ ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็อดไปนะครับ ก็ ดูส่วนของใน Nether กันเลย creeper คุณ เข้ามาได้ไง อ๋อดาบเป็นช้อน ครับก็กลับเลย ครับก็วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้แหละ เพราะมันก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่แก้บั๊กแล้วก็เพิ่มบั๊กมานะครับ ครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ